ดีครับน้องๆวันนี้พี่จะพาน้องๆไปรู้จักกับคำกริยากันนะครับน้องๆอ,อยากรู้จักกับคำกริยากันหรือยังถ้าอยากรู้กันแล้วเรามาทำความรู้จักกับคำกริยากันเลยครับคำกริยาคือคำที่แสดงอาการของคนพืชสัตว์สิ่งของและสถานที่เรามาดูตัวอย่างคำกริยาและประโยคกันนะครับ คำว่าถแถลงผู้สมัครถแถลงนโยบายของตนคำว่าคัดค้านกล้องคัดค้านการตั้งชื่อกลุ่มคำว่าขีดนักเรียนขีดกากบาทลงในบัตรคะแนนคำว่าย่อน นักเรียนหย่อนบัตรลงในกล่องคำว่านับทุกคนช่วยกันนับคะแนนเสียงเรามารู้จักกับคำและประโยคของคำกริยาเพิ่มเติมกันนะครับเริ่มจากคำว่ากระโดดกระต่ายกระโดดไปมาอย่างร่าเริงคำว่าอ่านพลอยอ่านหนังสือ คำว่าเป่าพ่อเป่าคลุยอยู่ริมลำธารคำว่าตรวจครูการดาตรวจการบ้านคำว่าถูปลอยช่วยแม่ถูบ้านสนุกกันไหมครับอย่าลืมนะครับว่าคำกริยาคือคำที่แสดงอาการของคนพืชสัตว์สิ่งของและสถานที่วันนี้เวลาหมดแล้ว ไว้พบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ